ทุกท่านคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงให้เราอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีทุกวันศุกร์ เพราะในซูเราะห์นี้มีสี่เรื่องราวที่สอนสี่บทเรียนสำคัญของชีวิต เรื่องแรก ชาวถ้ำหนุ่มผู้หนีจากเมืองที่ปฏิเสธศรัทธา เพื่อปกป้องอีหม่านของตน นี่คือบทเรียนเรื่องการทดสอบความศรัทธา เรื่องที่สอง เจ้าของสวนสองแห่ง ผู้ลืมขอบคุณพระองค์และหลงระเริงในทรัพย์สิน นี่คือบทเรียนเรื่องการทดสอบความมั่งคั่ง เรื่องที่สามนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและท่านกิเดต เรื่องราวที่สอนว่าปัญญาของอัลลอฮ์ล้ำลึกกว่าที่ตาเห็น นี่ที่บทเรียนเรื่องการทดสอบความรู้ เรื่องที่สี่ซุลกอรไนกษัตริย์ผู้ใช้พลังอำนาจเพื่อช่วยเหลือผู้คน นี่คือบทเรียนเรื่องการทดสอบอำนาจ แล้วรู้ไหม ดัจจาลจะใช้การล่อลวงทั้งสี่แบบนี้กับผู้คนก่อนวันสิ้นโลก ใครไม่มีเกราะป้องกันจะหลงตามมันไปง่ายๆ แล้วเกราะป้องกันอยู่ที่ไหน อยู่ในซูเราะห์อัลกะฮฟีนี่เอง 1. เลือกเพื่อนที่ดี 2. รู้ความจริงของโลกนี้ 3. อ่อนน้อมถ่อมตน 4. จริงใจต่ออัลลอฮ์ 5. ยึดตามอัลกุรอาน 6. จดจำวันอาคิเราะห์อ่านซูเราะห์นี้ทุกวันศุกร์มันอาจช่วยให้เรารอดจากฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็ได้จะซากัลลอฮุค็อยรอน